ศไทยครับ ทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสนะครับ เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับ โดยเนื้อหานะครับก็จะสลับสับเปลี่ยนไปในแต่ละวันนะครับ ท่านสามารถอัปเดตตารางได้ที่Facebook Official ของทาง lifewave ประเทศไทยนั่นเองนะครับ โดยในส่วนของวันนี้ครับเป็นเรื่องของ Brand Partner Clinic ครับคลาสใหม่เลยล่าสุดนะครับ เป็นคลาสที่ไม่มีข้อมูลนั่นเองนะ เป็นคลาสสำหรับการซ่อมเสริมเติมแต่งครับสำหรับกรณีที่ท่านใดที่มีคำถามมีปัญหามีข้อสงสัยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใดก็ตามนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามครับ เข้ามาแชร์ข้อมูลได้นะครับ ตลอดเลยนะครับ โดยนะครับวันนี้เป็นวันแรกของคลาสนี้เลยนะครับ ซึ่งก่อนที่จะ ไปรับฟังนะครับในส่วนของ ข้อมูลปัญหานะครับ เพื่อซ่อมเสริมให้กับท่านแล้วเนี่ยนะครับ ผมมีข้อมูลที่จะมาแชร์ให้ก่อนนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของการ ซ่อมเสริมเรื่องของโครงสร้างนั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าพิเศษมากๆนะครับ เนื่องจากว่าในส่วนของรูปแบบโครงสร้างที่ท่านจะได้รับรู้ได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับ เป็นรูปแบบที่สร้างความสำเร็จนะครับ ให้กับผู้นำมากมายหลายคนนะครับ ในไต้หวันมาก่อนนะครับ แล้วก็ได้รับการแชร์นะครับ ผ่านทาง ส่วนของทาง Regional นะครับ ของภูมิภาคมานะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการวางโครงสร้างนะครับ ให้กับผู้นำชาวไทยนะครับ ซึ่งนะครับบางท่านเนี่ยนะครับอาจมีการวางโครงสร้างไปบ้างแล้วก็ตามนะครับ หรือบางท่านที่กำลังเริ่มวางโครงสร้างใหม่หรือว่าอย่างไรนะครับ ก็สามารถที่จะนำรูปแบบที่เรากำลังจะพูดถึงนี้เนี่ยนะครับ ไปใช้ได้นะครับ ไปใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามา รับชมไปพร้อมๆ
Recording in progress.
โอเคนะครับ สูตรลับสู่ความสำเร็จครับ Business Building Block นะครับ ก็ได้รับการแชร์ต่อมานะครับ ซึ่งแน่นอนครับ นี่คือสูตรลับที่ทางผู้นำไต้หวันเนี่ยนะครับ เขาใช้ในการวางโครงสร้างของเขานะครับ รวมถึงนะครับ ก็เป็นทางญี่ปุ่นด้วย ซึ่งไต้หวันและญี่ปุ่นเนี่ยในเอเชียก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่เลยนะครับ เรียกว่าเป็นผู้ครองอันดับยอดขายอันดับ1 และก็อันดับ3 ของ lifewave ทั่วโลกเลยนะครับ นี่คือสูตรที่เขาใช้กันครับ โดยนะครับ ส่วนของการ แนะนำนะครับ เรื่องของโครงสร้างเนี่ย เขาบอกว่าการวางโครงสร้างเนี่ย อย่าไปทำให้มันซับซ้อนครับ ต้องพยายามทำให้มันง่ายๆเข้าไว้นะครับ ซึ่งพอมันง่ายเนี่ย มันจะได้ทำซ้ำหรือสามารถส่งต่อออกไปได้นะครับ เพราะว่าหากว่าวิธีการมันยากเนี่ย แล้วคนอื่นไม่สามารถทำตามเราได้เนี่ย เราก็อาจจะสำเร็จแค่คนเดียวใช่ไหม แต่ว่าในส่วนของ ธุรกิจเครือข่ายครับ สำเร็จคนเดียว บอกเลยว่าไปไม่รอดครับอยู่ไม่นานครับเพราะว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเป็นเรื่องของพลังเครือข่ายหรือ Network Power หรือว่าพลังทวีคูณ ฉะนั้นเนี่ยนะครับรูปแบบในการทำธุรกิจเนี่ยต้องเป็นรูปแบบที่เข้าใจได้ง่ายๆทำตามได้ง่ายๆแล้วก็สามารถทำซ้ำได้อย่างต่อเนื่องส่งต่อความสำเร็จนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากมายแต่ว่าความสำเร็จของทุกๆคนในทีมรวมกันเนี่ยมันจะกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาเองนะครับซึ่งนะครับวิธีการนะครับที่เขาใช้นะครับในการส่งต่อนะครับส่วนหนึ่ง มันก็จะเป็นส่วนที่นะครับต่อเนื่องมานะครับจากเรื่องของ4จุดเด่นของเรานะครับซึ่งแน่นอนว่าจุดเด่นของ lifewave ผมว่าทุกท่านในที่นี้นะครับก็น่าจะพอทราบพอรู้จักอยู่บ้างแล้วนะครับเรามีจุดเด่นทั้งในส่วนของตัวบริษัทนะครับซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นเจ้าของนวัตกรรมนะครับการดูแลสุขภาพโดยมีเจ้าของนะครับเป็นสุดยอดนักประดิษฐ์และค้นคว้าวิจัยก็คือดร.เดวิดชมิดนั่นเองนะครับ โดยนะครับส่วนที่2ก็คือเรื่องของ Product นั่นเองนะครับจากการค้นคว้าวิจัยนะครับก็ทำให้เราได้นะครับตัวผลิตภัณฑ์นะครับสุดยอดผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมในการดูแลสุขภาพนะครับเพียงแค่นำไปติดลงบนร่างกายมนุษย์ก็สามารถดูแลสุขภาพได้แล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าสินค้าของเราก็ได้ถูกจดสิทธิบัตรเอาไว้นะครับไม่มีใครสามารถที่จะมาลอกเลียนแบบไปได้แน่นอนฉะนั้นแล้วนะครับให้ทุกท่านสบายใจได้ว่าในส่วนของผลิตภัณฑ์ lifewave นะครับเป็นหนึ่งเดียวในโลกจริงๆนะครับไม่สามารถที่จะลอกเลียนแบบได้จะพบผลิตภัณฑ์แบบนี้ในลักษณะการใช้งานแบบนี้ก็เฉพาะที่ lifewave เท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับก็เรื่องของแผนการตลาด แผนการตลาดเราเป็นแผนการตลาดที่เรียบง่ายนะครับเรียบง่ายแล้วก็สามารถได้รับผลตอบแทนได้แบบง่ายๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรามีการจ่ายค่าตอบแทนเนี่ยเพียงแค่4ช่องทางแต่คุณสามารถได้ครบ4ช่องทางเพียงแค่ขึ้นตำแหน่งแรกนะครับก็คือตำแหน่ง manager นะตำแหน่งแรกตำแหน่งเดียวเท่านั้นเองนะครับก็สามารถที่จะได้รับรายได้ครบทั้ง4ช่องทางแล้วไม่เหมือนกับบริษัทอื่นๆที่อาจจะมี5 6 7 8ช่องทางแต่ว่ากว่าจะได้ครบทั้งหมดเนี่ยอาจจะต้อง ขึ้นตำแหน่งในระดับสูงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะโอเคส่วนสุดท้ายนะครับที่น่าสนใจคือเรื่องของวัฒนธรรมนะครับวัฒนธรรมเรานะครับส่งต่อออกมาให้เห็นได้จากแนวคิดแนวปฏิบัติของทาง CEO ของเรานะครับรวมถึงนะครับส่งต่อไปยังถึงนะครับแผนการตลาดให้เราได้เห็นได้ชัดเลยนะครับคือจริงๆแล้วตัวแผนการตลาดเนี่ยถ้าทุกท่านได้ เคยสังเกตเรื่องของ แผนการจ่ายค่าตอบแทนของเราเนี่ยนะครับในคอนเซปต์ของแผนการจ่ายค่าตอบแทนเนี่ย ถ้าท่านลองสังเกตดูรายละเอียดดีๆจะรู้ว่า เขาไม่ได้เน้นให้ท่านเนี่ยนะครับ ปักหมุดหรือวางเป้าหมาย ความสำเร็จของตัวเองนะครับ แต่ว่าส่วนของ lifewave เองเนี่ยนะครับ ในแผนเนี่ย เขาอยากให้ท่านปักหมุดหรือปักเป้าหมายเอาไว้ที่ความสำเร็จของผู้ที่ท่านชวนมาหรือสมาชิกทีมของท่านครับ โดยลักษณะของแผนของ lifewave เนี่ยหรือวัฒนธรรมของเราคือวัฒนธรรมของการแบ่งปันนะครับเริ่มจากการแบ่งปัน สินค้าแบ่งปันองค์ความรู้แบ่งปันนะครับเรื่องราวของนวัตกรรมที่ใช้ในการดูแลสุขภาพนะครับหลังจากนั้นก็คือการเข้าไปช่วยดูแลสนับสนุนนะครับให้ทีมงานนะครับได้ขยายงานได้เติบโตขึ้นนะครับซึ่งถ้าท่านทำได้แบบนั้นนะครับรับรองว่ายังไงท่านก็เติบโตในธุรกิจ lifewave แน่นอนนะครับเพราะว่าในส่วนของแผนการจ่ายค่าตอบแทนของ lifewave เองเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือการเติบโตของท่านเนี่ยจะมาจากการเติบโตของทีมครับ ฉะนั้นผมบอกเลยว่าท่านไม่ต้องโฟกัสที่ตัวเองเท่าไหร่เลยนะท่านโฟกัสที่ downline ที่ทีมงานครับ ส่วนตัวท่านเนี่ยบอกเลยว่าด้านล่างสำเร็จยังไงท่านก็สำเร็จแน่นอนนะครับนี่เป็นส่วนของวัฒนธรรมของเรานี่คือ4จุดเด่นครับที่น่าสนใจของ lifewave นะครับโดยที่นะครับในส่วนของเส้นทางสู่ความสำเร็จนั้นเนี่ยนะครับบอกเลยว่า มันก็เรียงกันเป็น step ง่ายๆแบบนี้นะครับ คือก่อนอื่นเวลาเราได้เจอคนใหม่ของเราหรือคนที่เขาสนใจในส่วนของสินค้าหรือว่าแผนธุรกิจก็ตามเนี่ยนะครับเมื่อเขาเป็นผู้มุ่งหวังของเราเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือทำยังไงนะครับที่เราจะชักชวนให้เขาได้ทดลองใช้สินค้าได้มาเป็นลูกค้าของเรานะครับเพราะว่าก็ปฏิเสธไม่ได้จริงว่าสินค้าของเราเนี่ยเป็นนวัตกรรมเป็นจุดเด่นมากๆเลยของ lifewave เนี่ยก็คืออยู่ที่สินค้านั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าเมื่อเขาเป็นผู้ใช้แล้วเป็นลูกค้าแล้วเนี่ยนะครับได้ทดลองใช้แล้วโดยส่วนใหญ่ครับที่เราได้พบนะครับเกินกว่า 95% ก็คือได้รับผลตอบรับ ที่ดีจากการใช้ผลิตภัณฑ์นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าก็จะส่งผลต่อเนื่องนะครับทำให้เขาเนี่ยสามารถเป็นผู้บอกต่อหรือเป็น sharer ให้กับเราได้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในการที่เมื่อเขาสามารถบอกต่อได้นั้นเนี่ยโอกาสในการเกิดธุรกิจเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียว ซึ่งนะครับเมื่อ เกิดโอกาสนะครับที่จะกลายไปเป็นธุรกิจได้ที่จะสร้างรายได้ให้กับเขาได้เนี่ยนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการที่ได้เข้ามาเป็น brand partner นะครับของ lifewave เหมือนกับทุกๆท่านนี่นั่นเองนะครับและสุดท้ายเลยการเติบโตของ brand partner ก็จะไปเป็นผู้นำองค์กรนะครับที่สร้างเครือข่ายไปสู่ความสำเร็จนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับในส่วนของเส้นทางเหล่านี้นะครับมันก็มีนะครับข้อมูลที่ใช้นะครับสำหรับในการสนับสนุนอยู่แล้วนะครับโดยนะครับตั้งแต่ช่วงของการเป็นผู้มุ่งหวังไปถึงการเป็นลูกค้านะครับรวมไปถึงผู้บอกต่อเนี่ยนะครับ ในส่วนแรกนี้นะครับถือว่าเป็นการใช้แค่เพียงข้อมูลพื้นฐานเท่านั้นนะครับเป็นการใช้แค่เพียงข้อมูลพื้นฐานเท่านั้น นะครับซึ่งนะครับก็จะเริ่มจากการเข้าประชุม OPP หรือการเปิดโอกาสทางธุรกิจนั่นเองนะครับซึ่งพานะครับคนใหม่ของเราหรือผู้มุ่งหวังของเราเนี่ยนะครับให้เปลี่ยนแปลงไปเป็นลูกค้าและเป็นผู้บอกต่อได้เลยนะครับจากแค่การพาสมาชิกที่ เขาสนใจหรือผู้มุ่งหวังของเราเนี่ยเข้าร่วมงานประชุม OPP เท่านั้นเองนะครับที่สำคัญครับ ทุกท่านอาจจะแปลกใจกับเรื่องนี้นะครับ X39 Filing นะครับ X39 Filing นะครับตรงนี้คืออะไรนะครับในส่วนของ X39 Filing เนี่ยนะครับบอกเลยว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่านะครับส่วนหนึ่งนะครับเรามองว่า X39 เนี่ย เป็นนะครับในส่วนของนะครับสินค้าตัวสำคัญหรือผลิตภัณฑ์ตัวสำคัญนะครับที่เปิดใจนะครับผู้คนมาแล้วทั่วโลกฉะนั้นเนี่ยในการเปิดใจผู้มุ่งหวังของเราเนี่ย X39 นะครับก็นะครับ จะเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยให้นะครับลูกค้าของเราเปิดใจได้และอาจจะได้กลายไปเป็นผู้บอกต่อในอนาคตนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับเมื่อเขาเป็นผู้บอกต่อแล้วนะครับทำยังไงให้เขาได้เป็น brand partner นะครับเหมือนกับเรานะครับก็คือการเริ่มสร้างธุรกิจสร้างองค์กรนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่า ส่วนนี้นะครับเขาก็จะต้องเข้ามาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆของ lifewave เหมือนกับทุกท่านที่สำคัญก็คือเรื่องของแผนการจ่ายค่าตอบแทนนั่นเองนะครับเพราะว่าการที่นะครับเราอยากจะให้เขาบอกต่อให้เยอะบอกต่อให้มากหรือ จากการบอกต่อ ผันตัวเองขึ้นมาเป็น brand partner เนี่ยนะครับ ไม่ได้ยากเย็นเลยจริงๆแล้วเขาต้องการแค่ข้อมูลเท่านั้นเองนะครับซึ่งผู้ให้ข้อมูลก็คือทุกท่านนั่นแหละนะครับข้อมูลเรื่องอะไรล่ะก็คือข้อมูลนะครับเรื่องของแผนธุรกิจของเราหรือแผนการจ่ายค่าตอบแทนของเรานั่นเองนะครับเพราะแน่นอนว่านะครับเราไม่ได้ให้เขาบอกต่อฟรีๆนะครับเรามีค่าตอบแทนในการบอกต่อให้นะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าคนใหม่ของเรานะครับเมื่อได้เป็นลูกค้าแล้วเนี่ยนะครับหากได้รับรู้ถึงแผนการจ่ายค่าตอบแทน เขาก็ยินดีจะบอกต่อแน่ๆครับเพราะว่า บางทีเนี่ยถ้าเราดูในชีวิตประจำวันของเรานะถึงแม้ว่าการบอกต่อจะไม่ได้รับอะไรเลยก็ตาม ผู้คนก็ยังคงบอกต่อเรื่องราวต่างๆต่อกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีก็ตามถูกไหมครับอย่างเช่นถ้าเรามองเฉพาะเรื่องดีแล้วกันเนอะอย่างเช่นเราไปรับประทานอาหารที่อร่อยนะครับไปดูหนังที่สนุกดูละครที่สนุกเนี่ย เราก็มีการแชร์ข้อมูลมีการบอกต่อๆกัน ให้ คนที่เรารู้จักนะครับได้ไปทดลองชิมทดลองเที่ยวทดลองดูเหมือนกับที่เราได้รับประสบการณ์มาทั้งที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ค่าตอบแทนอะไรเราเลยเราก็ยังแชร์ถูกไหมครับแต่ในส่วนนี้เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่า ส่วนของแผนธุรกิจ lifewave หากเขาได้นะครับแนะนำหรือบอกต่อนะครับประสบการณ์การใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ เราก็มีนะครับส่วนที่เป็นรายได้ที่จะสนับสนุนให้ ที่สำคัญก็คือในอนาคตเมื่อ brand partner ของเราเติบโตขึ้นนะครับเขาก็จะกลายเป็นผู้นำองค์กรนะครับซึ่งเราก็จะมีโปรแกรมต่างๆที่เข้ามารองรับนะครับอีกเยอะแยะมากมายเลยอย่างเช่นนะครับส่วนของเรื่องของแคมป์สัมมนานะครับ3วัน2คืนอย่าง Leadership Camp ที่เพิ่งจบไปนั่นเองนะครับและก็ยังมีนะครับในส่วนของคลาสนะครับ training อื่นๆนะครับที่ทางบริษัทก็จะเตรียมเอาไว้ให้สำหรับผู้นำทุกท่านนั่นเองและก็รวมไปถึงนะครับเรื่องของโปรแกรมการท่องเที่ยวหรือ Incentive Trip นะครับซึ่งนะครับในตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาของการแข่งขันนะครับในการเข้าร่วมทริปนะครับท่องเที่ยวฮานอยที่ประเทศเวียดนามนั่นเองนะครับ โอเคนะทีนี้นะครับเมื่อกี้นี้ที่เราได้พูดถึงกันไปก็คือเรื่องของคลังข้อมูลนะครับสำหรับ X39 นะครับหรือ X39 Filing นั่นเองนะครับท่านสามารถที่จะนะครับ โหลดนะครับได้จาก QR code ตรงหน้านี้เลยนะครับถ้าท่านใดที่รับชมจากคอมพิวเตอร์นะครับก็สามารถที่จะนำมือถือมาส่องไปได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ท่านใดที่รับชมนะครับ ผ่านทางมือถืออยู่แล้วนะครับก็อาจจะ capture หน้าจอนะครับเก็บเอาไว้ก่อนนั่นเองนะครับในส่วนของ QR code นี้นะครับไปดาวน์โหลดในภายหลังได้นั่นเองนะ โอเค ขออนุญาตผ่านไปเลยนะครับน่าจะได้ capture ไว้แล้วในส่วนนี้นะครับจะมีข้อมูล X39 ที่น่าสนใจมากๆที่ท่านเนี่ยสามารถที่จะส่งต่อหรือเอาไปบอกต่อเล่าต่อได้นะครับแบบง่ายๆเลยนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของการที่เราจะผลักดันให้ลูกค้าของเราไปเป็นผู้บอกต่อนะครับอย่างที่ผมได้แนะนำทุกท่านเอาไว้แล้วนะครับก็คือนะครับการแนะนำเรื่องของแผนนะครับการจ่ายค่าตอบแทนนั่นเองนะครับโดยนะครับไม่ว่าใครก็อยากจะมีรายได้เพิ่มทั้งนั้นนะครับไม่ว่าใครก็อยากมีรายได้เพิ่มทั้งนั้นนะครับซึ่งหากว่า ทางลูกค้าของเราเนี่ยเขารู้ว่านะครับการบอกต่อหรือการแนะนำการใช้งานผลิตภัณฑ์ต่อเนี่ยนะครับจะทำให้เขาสามารถเพิ่มรายได้ได้ ผมเชื่อว่าเขายินดีที่จะบอกต่อแน่นอนนะครับและอีกแนวทางหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการได้สินค้าฟรีหรือได้ผลิตภัณฑ์ฟรีนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับเราก็มี ตัวอย่างนะครับในส่วนนี้นะครับมาแนะนำกันว่าทำอย่างไรนะครับที่ลูกค้าของเราเนี่ยนะครับเขาจะไปเป็นผู้บอกต่อแล้วก็สามารถที่จะได้รับผลิตภัณฑ์ฟรีได้ด้วยนะครับ โดยอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของรายได้ในการบอกต่อนะครับ ส่วนแรกสุดที่แบบไม่ต้องอะไรมากมายนะครับก็คือเรื่องของนะครับกำไรจากการขายปลีกนั่นเองนะครับกำไรจากการขายปลีกนะครับซึ่งแน่นอนว่ากำไรจากการขายปลีกเนี่ยก็มาจากการแนะนำนะครับผู้มุ่งหวังของท่านนั่นเองโดยหากว่าท่านเจอคนที่เขาแค่อยากทดลองใช้ในส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับก็สามารถที่จะซื้อในราคาปลีกได้นะครับถ้ายังไม่สนใจในการเป็นสมาชิกนะครับก็สามารถซื้อในราคาปลีกได้โดยไม่ว่าจะเป็นนะครับ X39 X49 หรือนะครับในส่วนของตัวเซต Aravida Trio นะครับ ก็จะมีในส่วนของค่าตอบแทนนะครับอยู่ที่50 ดอลลาร์นะครับ50 ดอลลาร์เลยทีเดียวส่วนผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับผลิตภัณฑ์อื่นก็มีค่าตอบแทนอยู่ที่30 ดอลลาร์นั่นเองนะครับเมื่อมีการแนะนำให้กับลูกค้าปลีกนะครับลูกค้าปลีกนะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าทำได้ดีกว่านั้นครับหากการแบ่งปันของท่านเนี่ยทำให้ผู้สนใจนะครับสนใจที่นะครับทำให้ผู้มุ่งหวังสนใจที่จะสมัครสมาชิกนะครับ เราก็จะมีส่วนของค่าตอบแทนที่เราเรียกว่าโบนัสการแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับหรือว่าตัว PIB หรือว่าค่าแนะนำนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ไม่ว่าท่านจะแนะนำ Bronze Silver Gold Platinum Diamond นะครับมีค่าแนะนำทั้งนั้นนะครับมีค่าแนะนำทั้งนั้นแต่ทีนี้นะครับในสูตรของการวางโครงสร้างมันก็มีสูตรการ วางที่ทำให้ได้รับสินค้าฟรีนั่นเองนะครับลองมาดูไปพร้อมๆกันแล้วกันนะโดยอย่างเช่นว่าหากนะครับผู้มุ่งหวังของท่านเนี่ยสนใจนะครับที่จะสมัครด้วยแพ็กเกจ Silver นะครับซึ่งแพ็กเกจ Silver ก็ถ้าตีเป็นเลขกลมๆก็มูลค่าประมาณ300 ดอลลาร์ใช่ไหมครับ ซึ่งนะครับหากเขาสามารถที่จะแนะนำ Silver ได้6คนนะครับ6คนนะเขาก็จะได้ค่าสมัครส่วนนี้คืนนั่นเองเหมือนที่ได้บอกเอาไว้นะครับว่าแนวคิดของการได้รับผลิตภัณฑ์ฟรีนั่นเองนะครับงั้นเราก็สามารถแนะนำคนใหม่ของเราได้ว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่าอยากได้ค่าสมัครคืน ถ้าเกิดว่าอยากเป็นการสมัครฟรีแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็แนะนำแพ็กเกจเหมือนกันให้กับคนที่สนใจนะครับ เป็น Silver 6 แพ็ค แนะนำ Silver 1 แพ็คได้ 50 ดอลลาร์ครับ 6 แพ็คก็เท่ากับ 300 ดอลลาร์ เท่ากับว่าจะได้ค่าสมัครหรือคืนไปเลยก็คือได้สินค้าฟรีนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ผู้ที่เราได้พูดคุยด้วยสนใจในแพ็กเกจ Gold แบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็เพียง 5 คนเท่านั้นเองครับ แนะนำเพียง 5 คนนะครับ ก็ได้ค่าสมัครคืนได้ผลิตภัณฑ์ฟรีไปแล้วเรียบร้อย เพราะในการแนะนำการสมัครโกนะก็จะใช้ จำนวนเงินอยู่ที่ 500 ดอลลาร์ใช่ไหมครับ ส่วนการแนะนำโกเนี่ยนะครับ เมื่อท่านแนะนำสมาชิกใหม่ระดับโกท่านจะได้ค่าตอบแทนที่ 100 ดอลลาร์ แนะนำ 5 คนก็ได้ 500 ดอลลาร์นี้คืนละ ทำให้ท่านได้ฟรีค่าสมัครนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าสูงกว่าโกล่ะครับ ก็คือการแนะนำนะครับในแพ็กเกจ Diamond นั่นเองครับ ในแพ็กเกจ Diamond ก็จะมี มูลค่าอยู่ที่ประมาณ 1,600 นะครับ 1,600 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งนะครับในส่วนของ 1,600 ดอลลาร์นี้นะครับ ก็สามารถที่จะได้คืนมาเหมือนกับว่าได้แพ็กเกจ Diamond มาฟรีๆได้ด้วยนะครับ ด้วยการแนะนำ Diamond เช่นเดียวกับเรานะ 3 คนนั่นเองครับ เพราะว่าการที่ Diamond แนะนำ Diamond ด้วยกันในช่วงระหว่าง 3 เดือนแรกหรือ 14 สัปดาห์แรกนั่นเองนะครับ ก็จะได้ค่าแนะนำนะครับ อยู่ที่ 500 ดอลลาร์เลยนะครับ อยู่ที่ 500 ดอลลาร์เลย ฉะนั้นถ้าแนะนำได้ 4 คนนะครับ ก็เท่ากับว่าได้ขออภัยครับ 3 คนนะครับ 3 คนนะ ก็จะได้คืนมาแล้ว 1,500 ดอลลาร์นั่นเอง ก็เหลือเศษอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ เหลือเศษอยู่แค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับ ซึ่งนะครับ ทีนี้เรารู้แล้วว่าทำยังไงที่จะได้สินค้าฟรีใช่ไหม แต่ทีนี้ส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการจัดวางครับ เพราะการจัดวางเนี่ยนะครับ มันก็มีผลว่าการวางให้ถูกต้องเนี่ยก็จะทำให้ท่านเนี่ยได้รายได้ที่สูงที่สุดนั่นเองนะครับ อย่างเช่นในกรณีที่ ผู้ มุ่งหวังของท่านสนใจสมัครเป็น Silver ใช่ไหม เราก็จะแนะนำให้เขาเนี่ยหา Silver 6 คนเพื่อที่จะได้นะครับ ในส่วนของสินค้าฟรีไปสมัครฟรีไปนะครับ ซึ่งในการจัดวางนะครับ ก็จะแนะนำนะครับ ในส่วนของ ข้างแข็งเนี่ย โดยการจะวางเข้าไป4 Silver และข้างอ่อนก็จะวางที่2 Silver นะครับ ซึ่งแน่นอนว่านะครับ เมื่อมีการแนะนำ Silver นะครับ เกินกว่า 4 คนขึ้นไปด้วยตัวท่านนะครับ แล้วเกินกว่าข้างละ 2 คนนะครับ ก็จะทำให้ท่านนะครับ ได้เป็นตำแหน่ง Manager เพียงแต่ว่าต้องไม่ลืมที่จะอัปเกรดตัวเองเป็น Gold ด้วยนะ หากว่าหาได้ครบ 6 คนแล้วเนี่ย อย่าลืมอัปเกรดตัวเองไปเป็น Gold นะครับ ท่านก็จะขึ้นตำแหน่ง Manager ได้เลยทันที ที่สำคัญครับในการวางโครงสร้างแบบนี้นะครับ จะทำให้ท่านนะครับได้รับนะครับตัวรายได้จับคู่หรือ Cycle Commission เนี่ย มาเลยพร้อมกับตำแหน่ง Manager 1 รอบหรือเท่ากับ 50 ดอลลาร์นั่นเอง โอเคไหม ทีนี้ครับ และถ้าเกิดว่าผู้มุ่งหวังของท่านสนใจสมัครสมาชิกในระดับ Gold นะครับ ซึ่งนะครับหากว่าสนใจสมัครสมาชิกในระดับ Gold นะครับตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะจัดวางได้แบบนี้นะครับคือวางไว้ที่ขาแข็ง3คนนะครับแล้วก็วางไว้ที่ขาอ่อน2คนนะครับ2คนนะ ซึ่งนะครับแน่นอนว่าเมื่อเป็นโกอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องอัปเกรดละ และมี ตำแหน่ง Silver ขึ้นไปซึ่งอันนี้ก็เป็นโกอยู่แล้วนะครับซ้าย2ขวา2ขึ้นไปใช่ไหมครับก็ทำให้ท่านเนี่ยเป็น ตำแหน่งหรือขึ้นตำแหน่ง Manager ได้เลยทันที ที่สำคัญเนี่ยนะครับก็ยังได้รับนะครับตัว cycle หรือรายได้จับคู่อีก1รอบหรือ50ดอลลาร์นั่นเอง นะครับ ทีนี้ลองมาดูนะครับลองมาดูนะในส่วนของตัว Diamond บ้างนะครับในส่วนของตัว Diamond บ้างนะครับ โดยในส่วนของตัว Diamond เนี่ยแน่นอนว่าพ้นทะลุ Gold มาเนี่ยมีโอกาสขึ้น Manager ได้ง่ายๆเลยนะครับ วิธีการวางนะครับหากว่าเราจะให้ได้นะครับในส่วนของค่าสมัครคืนมาเหมือนเป็นการสมัครฟรีเนี่ยในการแนะนำนะครับ Diamond ทั้งหมด3คนด้วยกันนะครับก็จะวาง2คนเนี่ยไว้ที่ข้างแข็งนะครับ และก็1คนที่ข้างอ่อนแต่อาจจะต้องเติมนะครับอาจจะต้องเติมในส่วนของ Silver นะครับต้องเติมในส่วนของ สมาชิก แพ็กเกจ Silver ขึ้นไปนะครับอีก1คนนะครับอีก1คนนะในข้างอ่อนนะครับถึงจะขึ้นตำแหน่ง Manager นั่นเองเพราะการขึ้นตำแหน่ง Manager ก็ต้องมี Silver ขึ้นไปนะซ้าย2ขวา2นะครับก็เราก็จะเติมตัว Silver เนี่ยเข้าไปนะครับในข้างนี้นั่นเองนะครับเติม Silver เข้าไปในข้างนี้นะครับซึ่งนะครับเมื่อเรา ดำเนินการแบบนี้เรียบร้อยก็จะขึ้นตำแหน่ง Manager พร้อมกับได้รับนะครับส่วนของ Cycle Commission นะครับ รับไปเลยนะครับอีก1รอบหรือเท่ากับ50ดอลลาร์นั่นเองนะครับ แต่จริงคือถ้าท่านมีรายได้หรือมีคะแนนซ้ายขวาที่มันเยอะกว่านั้นนะก็มีโอกาสที่จะได้รับมากกว่า1รอบนะแต่นี้คือลองดูแค่โครงสร้างพื้นฐานแล้วกันนะครับ ทีนี้ส่วนสุดท้ายครับสำหรับการนะครับวางแผนนะครับสำหรับการวางแผนนะคือเอาจริงๆผมเชื่อว่านะครับหากท่านเป็นธุรกิจนักธุรกิจเครือข่ายตัวจริงเสียงจริงผมว่าท่านน่าจะเคยได้เห็นตัวชาร์ตนี้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับคือเป็นเรื่องของตารางนัดหมายนะครับที่เราจะใช้นะครับหรือเราอาจจะเรียกอย่างว่าตาราง list รายชื่อก็ได้นะครับ โดยเราจะใช้ตารางแบบนี้เนี่ยในการที่จะตระเตรียมนะครับในส่วนของรายชื่อที่เราจะติดต่อไปหานะครับ โดยนะครับ การ list รายชื่อแบบนี้ก็จะทำให้เราได้เห็นชัดเจนว่าเราจะ ดำเนินการไปในทางไหนทิศทางใดที่สำคัญคือถ้าท่านมีเวลาในการจัดเรียงข้อมูลดีพอนะครับก็ควรจัดไปเลยด้วยซ้ำว่า คนคนนี้เราควรจะแนะนำแพ็กเกจอะไรให้เขาเป็น Silver เป็น Gold หรือว่าเป็น Diamond ดีนะครับก็จะทำให้นะครับการวางแผนในเป้าหมายของท่านเนี่ยนะครับ เป็นไปได้อย่างง่ายและชัดเจนขึ้นนั่นเอง นะครับ โอเคครับก็อันนี้เป็นส่วนของการแชร์ให้นะครับสำหรับการ วางโครงสร้างหรือการซ่อมโครงสร้างนั่นเองสำหรับท่านที่กำลังวางโครงสร้างนะครับหรือว่ากำลังเตรียมตัวที่จะซ่อมโครงสร้างของตนเองนะครับ ทีนี้นะครับก็จะเข้าสู่นะครับส่วนของทุกๆท่านแล้วนะครับ หากวันนี้นะครับมีอะไรมาให้คลินิกเราดูแลจัดการนะครับก็สามารถที่จะ กดปุ่มยกมือได้เลยนะผมจะอนุญาตให้เปิดไมค์นะครับ เชิญเลยครับท่านใดที่สนใจนะครับวันนี้อย่างที่บอกนะครับวันนี้เป็นคลาสคลินิกนะครับเป็นคลินิกของ brand partner คลินิกก็คือจะ ช่วยทุกท่านนะครับในการซ่อมแซมนะครับส่วนที่ยังขาดไปในส่วนของข้อมูลของ lifewave นั่นเองนะครับจะอธิบายให้ทุกเรื่องที่ทุกท่านต้องการเลยนะครับ เป็นยังไงครับมีคำถามหรือข้อสงสัยยังไงแจ้งมาได้เลยนะ มีไหมเอ่ยวันนี้ ตึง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  ไม่มีใครจะถามอะไรเพิ่มเติมเลยเหรอแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับในส่วนของตัว Duplicate Model ที่ทำให้ท่านได้ค่าสมัครคืนหรือได้ผลิตภัณฑ์ฟรีมีคำถามหรือไม่ก็สามารถสอบถามได้นะครับ มีไหมเอ่ย ตึงเรียบร้อยเงียบกันหมดเลยผมก็เลยไม่รู้จะไปยังไงต่อเลยนะครับเพราะว่าบอกแล้วว่าในส่วนของตัวคลินิกนะครับเราก็จะไม่ได้มีเนื้อหานะครับที่ชัดเจนแน่นอนเอาไว้นะครับแต่การทำคลินิกนั้นก็คือการให้คำแนะนำคำปรึกษานะครับกับทาง brand partner ของเรานั่นเองนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าท่านมีอะไรติดใจหรือข้อสงสัยในส่วนไหนของ lifewave หรือเปล่านะครับก็เรียนเชิญได้เลยนะครับในเวลานี้นะ มีไหมครับ โอเคนะครับ คิดว่าน่าจะไม่มีจริงๆนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็หรือถ้ามีคำถามก็ยังสามารถที่จะสอบถามกันเข้ามานะครับใน LINE Official ของทาง lifewave ได้นะครับ ก็หากไม่มีอะไรเพิ่มเติมสำหรับคืนนี้นะครับ ผมโชติงามมีศรีนะครับ ก็ส่งทุกท่านเข้านอนแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีและราตรีสวัสดิ์ครับ